สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ดูดวงรายวันกับหมอแพรพรายประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้หมอจะมาบอกแนวทางชีวิตและพลังงานดีๆให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันเพื่อเสริมความมั่นใจและเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมีโอกาสได้รับคำชมจากผู้ใหญ่การเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆจากการเสี่ยงโชคหรือของขวัญความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นคนรักหรือคนรอบตัวให้กำลังใจดีพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียวจะช่วยเสริมโชคด้านการงานพลังงานประจำวันหมอแนะนำให้เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา คนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในชีวิตอาจมีข่าวดีเรื่องงานหรือธุรกิจการเงินยังต้องระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือยแต่มีโอกาสได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ดีมีคนเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวเพิ่มความสงบและสมาธิพลังงานประจำวันหมอแนะนำให้อดทนและมีสติในการตัดสินใจ สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้อาจมีเรื่องให้คิดหนักเกี่ยวกับงานหรือหน้าที่รับผิดชอบการเงินต้องระวังการลงทุนที่ไม่แน่นอนอาจมีรายจ่ายฉุกเฉินความสัมพันธ์มีโอกาสเข้าใจผิดหรือขัดแย้งกับคนใกล้ตัวควรพูดคุยด้วยเหตุผลพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าช่วยเสริมสติและการสื่อสารพลังงานประจำวันหมอแนะนำให้ตั้งใจทำงานและอย่าลืมหาเวลาพักผ่อน คนเกิดวันพุธวันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาการเงินมีโอกาสได้รับรายได้เสริมจากงานอดิเรกหรือโปรเจกต์ใหม่ๆความสัมพันธ์จะได้รับข่าวดีจากเพื่อนหรือคนรักพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูส่งเสริมความเมตตาและดึงดูดความรักพลังงานประจำวันหมอแนะนำให้เปิดรับสิ่งใหม่ๆและกล้าลองเปลี่ยนแปลง สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีวันนี้คุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้าการเงินอยู่ในเกณฑ์มั่นคงอาจมีรายรับจากงานเสริมความสัมพันธ์ราบรื่นคนรักเข้าใจและให้คำปรึกษาดีพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเหลืองเสริมความมั่นใจและโชคลาภพลังงานประจำวันหมอแนะนำให้ขยันและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน คนเกิดวันศุกร์วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จการเงินมีโอกาสได้รับโบนัสหรือผลตอบแทนที่รอคอยความสัมพันธ์สดใสมีโอกาสได้พบปะเพื่อนใหม่หรือคนที่ถูกใจพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงเสริมพลังและความกล้าหาญพลังงานประจำวันหมอแนะนำให้เชื่อมั่นในตัวเองและใช้โอกาสให้เต็มที่ สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้คุณอาจรู้สึกเหนื่อยกับปัญหาส่วนตัวแต่จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างการเงินต้องระวังรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวความสัมพันธ์มีโอกาสปรับความเข้าใจกับคนรักหรือเพื่อนสนิทพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงเสริมความสงบและความเข้มแข็งพลังงานประจำวันหมอแนะนำให้ปล่อยวางและหาความสุขเล็กๆในแต่ละวัน คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสในการเติบโตขอให้ทุกท่านใช้ดวงเป็นเพียงแสงนำทางแต่ปลายทางนั้นคุณคือผู้เลือกเราจะพบกันใหม่ในพรุ่งนี้จากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ